มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วยไปด้วยตามมาแล้วตามมาแล้วเย้ หมอเอ้ยหมอข้าวหมอเอ้ยหมอแกงดูมาจัดแจงทำข้าวกับปลาหุงหาจำกินกันเอง อยากรู้ตามไปสหา เดินตามภูมิปัญญามีคุณค่าสืบทอดตำราปู่ย่าตายายแม่สอนหนูมา ท้องร้องหิว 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 เล่นถูกใจแล้วมาข้าวมาแกงรสถูกใจแล้วมาข้าวมาแกง
หม้อข้าวหม้อแกงสัปดาห์นี้ ปั้นและลูกจันมีนัดกับน้องๆที่ชุมชนบ้านบุค่ะ ซึ่งน้องๆเขาส่งจดหมายมาเชิญชวนให้พวกเราไปเที่ยวบ้านน้องๆกัน ซึ่งน้องๆเขาเนี่ยบอกว่าจะพาพวกเราไปชมทั้งการทำขันลงหิน การเล่นกระบี่กระบองของเด็กๆในชุมชน และที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าของกินที่นี่เนี่ยอร่อยที่สุดอย่าบอกใครเลยละค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ
และนี่ก็คือน้องทีมกับน้องการใช่ไหมคะที่ชวนพี่ๆมาที่ชุมชนบ้านบุ
ทำไมที่นี่ถึงมีรถไฟเยอะอะคะ
เพราะที่นี่เป็นโรงเก็บรถจักรเก่าและเป็นที่ซ่อมแซมหัวรถจักรต่างๆ
แล้วรถไฟอันนี้กับรถไฟอันนี้มันแตกต่างกันยังไงอะคะ
อันนี้เป็นรถไฟ ไอน้ำค่ะ
สีดำเป็นรถไฟไอน้ำใช่ไหมคะ
หัวรถจักรไอน้ำ
แล้วอันนี้อะคะ
แล้วสีเหลือง
อันนี้ก็จะเป็นที่ใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิงค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นน้ำมันนะคะ แล้วก็อันนี้ไอน้ำ
ไอน้ำแล้วนอกจากที่นี่เนี่ยในชุมชนนี้ยังมีของดีอะไรให้พี่ๆไปดูอีกคะ
ขันลงหินและตลาดไร้คานครับ แล้วก็โชว์การแสดงกระบี่กระบองของพวกผมนี่ไงครับ
เราไปกันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้เลยค่ะ
น้องๆไปด้วยกันนะคะ
อ๋อเพราะน้องๆมีการแสดงค่ะเดี๋ยวซ้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ไปค่ะ
ไปเลยทางนี้นะคะ
งั้นนำไปเลย เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ไปเร็ว
มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วยไปด้วยตามมาแล้วตามมาแล้วเย้ หมอเอ้ยหมอข้าวหมอเอ้ยหมอแกงดูมาจัดแจงทำข้าวกับปลาหุงหาจำกินกันเอง
อุ้ยนี่ดูบ้านที่นี่นะคะ
อยากรู้ตามไปสหา
แล้วที่นี่มีประวัติความเป็นมายังไงอะคะ
มีคุณค่าสืบทอดตำรา
ที่นี่ ก็จะเป็น ชุมชนบ้านบุอายุประมาณ 250 ปี
ชาวบ้านส่วนใหญ่ของที่นี่จะอพยพมาจากกรุงศรีอยุธยาครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วพี่ลูกเจนก็ได้ยินมาว่ามีมาตั้งแต่ก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้นานมาก
แล้ว แบบนี้ทำไมถึงเรียกว่าชุมชนบ้านบุอะคะ
เพราะว่าชุมชนนี้มีการทำการบุขันลงหินมากเลยครับ มีเป็นทุกครัวเรือนแต่สมัยนี้มีอยู่บ้านหลังเดียวครับที่ทำอยู่
อ๋อคือบุขัน
โอ้
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะของดีของที่นี่
ได้ค่ะ นี่
นี่เดี๋ยวพาพี่ๆไปเลย
อุ้ยดูบ้านเถอะนี่นะคะ โอ
โอ้้นี่คือขั้นตอนอะไรเหรอคะคุณป้า
ขั้นตอนการกลึง
การกลึง
การกลึง
จ้า
อ๋อจากตอนแรกมันจะเป็นสีดำๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
สีดำๆแบบนี้
พอกลึง
แล้วก็กลึงเอาออก
มันก็จะเป็นสีทอง
ค่ะ ที่เป็นฝอยๆคือที่
แล้ว
คือฝอย
เรา
คือเหล็กใช่ไหมคะ
ก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่
กลึงมาเรื่อยๆจนกว่าจะขาว
น้องๆคะแล้วนอกจากอันนี้นี่มีอะไรให้พี่ๆไปดูกันอีกไหมคะ
เดี๋ยวจะไปชมการแสดงกระบี่กระบองที่ตลาดไหลคานครับ
อ๋อ
อุ้ยดีเลยครับอย่างนั้นพาพี่ๆไปเลยได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณยายค่ะ
คุณป้าขอบคุณค่ะ ไปค่ะ
ไปเลย
นี่เดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่า
นี่
มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วยไปด้วยตามมาเร็วตามมาเร็วเย้ หมอเอ้ยหมอข้าวหมอเอ้ยหมอแกงดูมาจัดแจง
ตลาดที่นี่ของกินเยอะมากเลยค่ะน้อง
ผัดไทย
ค่ะ
หอมมาก
ว่าแต่ตลาดนี้ชื่อว่าตลาดอะไรอะคะ
ตลาดไหลคาน
ตลาดไร้คาน
ตระไลคาน
ทำไมถึงเรียกว่าตลาดไร้คาน
เพราะว่าตลาดแห่งนี้โครงสร้างจะไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าตลาดแห่งนี้มันจะไม่มีคานครับ
อ๋อ
โอ้
จริงด้วย
จริงด้วยค่ะคานที่มันเชื่อมระหว่างสองฝั่งใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นไม้
โอ้เฉาก๊วย
อุ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นค่ะพี่ลูกเจดเห็นน่ากินมากเลย คืออะไรอ่ะ
อุ้ยคุณป้าทำสดๆเลยอะค่ะ
มีไข่ด้วย
คุณป้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้คือขนมเบื้องยวนเหรอคะ
ค่ะ
แล้วไส้ข้างในเป็นอะไรบ้างอะคะ
ไส้ข้างในก็เป็นมะพร้าวอ่ะ
ข้างนอกคือเป็นไข่เหรอคะ
ข้างนอกมีแบบแป้งแบบไข่อ่ะ
อันนี้เป็นแบบแป้ง
อุ้ย
ค่ะ
ด้านนั้นเป็นแบบไข่นะคะเพื่อนๆ
ไข่แล้วก็ด้านนี้เป็นไข่กรอบค่ะ
น่ากินค่ะ
ว้าว
นี่
น้ำจิ้มก็กลมกล่อมมากเลย
ใช่
ขนมเลไลไหมคะ ใช่ค่ะ
น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องๆเคยชิมกันไหมคะ
ขนมเลไลค่ะลูก
เคยแล้วแล้วน้องดีมนะคะ
ขนมเลไล
เคยกินไหม
เคยแล้วค่ะ
เคยค่ะ ลองชิมหน่อยไหมคะ
มันก็เคยแล้วค่ะแต่ว่าอยากชิมอีก
อยากชิมนะคะ
<laughs>
นี่มีร้านไหนแนะนำอีกคะ
ร้านนี้เลยครับ
ร้านนี้เหรอคะโอ้ยสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
อันนี้คือหมี่กะทินะคะ
หมี่กะทิลูก ค่ะ
อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ
สูตรโบราณ
น้องๆ
สูตรโบราณด้วย
อย่างนี้พวกเราขอลองชิมดูได้ไหมคะ
ได้ ค่ะ
วันนี้ปั้นคงไม่ได้ชิมนะคะถ้าจันชิมเอง
อร่อยอ่ะ มันจะออกหวานๆนะคะแล้วก็มันของกะทิ แล้วก็พอกินกับไข่คือแบบเข้ากันมากรสชาติเป็นยังไงคะน้อง
อร่อย
อร่อย
ๆเป็นไงคะน้องดีม
กลมกล่อมมากเลยค่ะนี่อร่อย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ๊อกจ๊อก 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 จ๊อกจ๊อก
โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ขนมถุงทองใช่ไหมคะ
ชิมดูค่ะ
อุ้ยได้เลยค่ะ
โอ้ยคุณป้าใจดีจังเลย
จิ้มเลยนะคะคุณป้า
อันนี้น้ำจิ้มหวานๆนะคะ
จ้าน้ำจิ้มจะออกสามรสค่ะ
มันกรอบแล้วมันก็หอมมากเลยค่ะคุณป้า
ข้างในมันจะมีกระเทียมพริกไทยด้วย
แล้วแบบนี้น้องๆสองคนเป็นเจ้าถิ่นที่นี่เคยกินหรือยังคะ
เคยแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยนะคะ เป็นไงคะน้องดีม
อร่อยมากเลยค่ะอร่อยอย่างนี้ขอสูตรได้ไหมคะ
ได้ลูก ได้เลยป้าสอนให้
อุ้ยคุณป้าขอบคุณนะคะ
งั้นเดี๋ยวป้าขายแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวป้าเตรียมของให้
อ๋อได้เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูการแสดงระหว่างรอคุณป้าก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ของให้
ค่ะคุณป้าเดี๋ยวเรากลับมานะคะ
เดี๋ยวเจอกันไปเลย
ไปค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูการแสดงกันก่อนค่ะมาค่ะเพื่อนๆไปเลย ขนมถุงทอง อาหารว่างยอดนิยม นอกจากจะมีรูปร่างที่น่ารัก คล้ายกับถุงเงินถุงทองแล้ว ยังมีความอร่อยเต็มถุงอีกด้วยค่ะ ขนมถุงทองเป็นชื่อเรียกที่มีความหมายดีและเป็นมงคล เหมือนกับเป็นการอวยพรให้ผู้กิน มีเงินทองใช้ตลอดทั้งปีค่ะ
นี่ครับระหว่างน้องซีดีนะครับถอดเสื้อนะครับน้องเบลนะครับใส่เสื้อสีฟ้านะครับมวยคาดเชือก ฤาษีบอกยา
โอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระวังตก
แต่ว่าป้าน่าจะเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ
โอ้งั้นลูกกันปั้นว่าเราดูโชว์นี้จบแล้วเดี๋ยวเราไปทำขนมถุงทองกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเชียร์ก่อน มาลุยกันลุยกันเลยต่อเร็ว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 
ขนมถุงทอง ส่วนผสม แผ่นแป้งสำหรับห่อ หมูเด้ง แครอท ข้าวโพด กระเทียมสับละเอียด น้ำเปล่า กุ้ยช่าย ต้นหอม น้ำมันสำหรับทอด และพริกไทยค่ะ
นี่อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามีดเป็นของมีคมนะคะ
คุณป้าคะแล้วอย่างนี้ใช้เป็นผักอย่างอื่นได้ไหมคะ
ผักอย่างอื่นได้แต่ว่ามันความอร่อยมันจะไม่เหมือนกัน
ลองทำไหม การ
รสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปอะลูก
ต้องลึกนิดนึง
ค่ะแล้วปกติน้องๆ เคยทำอาหารกันไหมคะ น้องดีมเคยทำอาหารไหม
ทำค่ะ
อยู่ที่บ้านทำอาหารอะไรบ้างคะ
ทำช่วยคุณแม่ทำค่ะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยกลัวว่าจะเกิดอันตรายค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้าง
แกงเขียวหวานค่ะ
โอ้แกงเขียวหวาน
อุ้ย
ค่ะเพราะว่า
ทำยากไหมคะแกงเขียวหวาน
ใช่ค่ะ
ทำยากนิดนึงเนาะ
ทำยากเหรอ มีน้องกันน้องทีมเคยทำอาหารไหมคะ
เคยค่ะ
ทำอะไรคะอยู่บ้าน
หนูก็จะทำไข่เจียวใส่ผักบ้าง
อุ้ยไข่เจียวใส่ผักด้วยรักษาสุข้ภาพเนาะ
โอ ใช่ค่ะ
เคยทำขนมอะไรไหมคะ
มีขนมหนูเคยทำคุกกี้ส่วนถ้าเป็นของว่างก็เคยทำไก่ชุบแป้งทอดราดชีส
โอ้โห
อุ้ย
เป็นแบบประยุกต์นิดๆนะคะ
เมนูแบบว่าน่าสนใจมาก
อึ๊บได้แล้ว
นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะ
แล้วหนูก็
เอาที่คุณ
ซอยให้เป็นเส้น
ทำไมมันถึงเรียกว่าถุงทองอะคะ
ถุงทองคือเราห่อให้เป็นถุงแล้วเวลาทอดมันจะออกเป็นสีเหลืองทอง
กด
ก็
อืม
แรง
เลยเรียกถุงทองแ
ใช่ค่ะ
ๆไม่งั้นมันไม่ไป
ต่มันก็เป็นตำนานนะลูกมันเป็นอาหารว่างชาววังถุงทองเนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนคนจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามีแต่ในวังจะไม่เผยแพร่ออกมาไง
ได้ไหม
มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วยไปด้วย ตามมาเร็วตามมาเร็วเย้ หมอเอ้ยหมอข้าวหมอเอ้ยหมอแกงดูมาจัดแจงทำข้าวกับปลาหุงหาจำกินกันเอง
คุณป้าคะต่อไปทำอะไรคะ
หั่นต้นหอมค่ะ
หั่นต้น
หั่นต้น
ซอย
หอม
หอม
ซอยเล็กๆจ้า
เล็กๆเลยนะคะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณป้าคะแล้วเราหั่นต้นหอมทำไมอะ
หั่นเพื่อมาผสมให้ได้ รสชาติเพิ่มรสชาติขึ้นมาแล้วเวลาเราเคี้ยวแล้วมันจะได้เป็นสามสีเสร็จแล้วเราเอามาใส่นี่เลย
คุณป้าครับหั่นผักเสร็จหมดแล้วครับใส่อะไรต่อเลยครับ
เอาผสมดูเอาข้าวโพด
ข้าวโพดนะคะมาผสมกับ
แครอท
ค่ะ
เอา
นี่เป็นไงคะน้องๆสีสวยไหม
เห็นไหม สามจะได้สามสีเห็นไหมอันนี้เอากระเทียม
สวยสามสี
กระเทียมนี่ค่ะ
พริกไทยมาเพิ่ม
น้องๆรู้ไหมคะว่านี่คือกระเทียมอะไร
กระเทียม
กระเทียมไทย
กระเทียมไทย
ใช่แล้ว
เก่งมาก
จะทำให้หอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอาล่ะพริกไทยมาช้อนเต็มเต็มช้อนเต็มช้อนลูกแล้วหนูก็เคล้าให้เข้ากันเลย
แล้วก็คลุก ถ้าน้องๆไม่ชอบเผ็ดมากก็ใส่น้อยลงก็ได้นะคะ
ค่ะ
เอาหมูมาใส่เลยค่ะ
หมู
หมู
คุณป้าคะอันนี้เป็นหมูอะไรเหรอ
นี่
เป็นหมูเด้งค่ะ
คะ
โอ้แล้วทำไมไม่ใช้หมูอย่างอื่นนะหมูสับ
ใช่ อ๋อถ้าหมูสับนี่เวลาทอดมันจะแข็งถ้าใช้หมูเด้งนี่เวลาทอดแล้วมันจะนุ่ม
อืมค่ะ
นอกจากเนื้อหมูจะใช้เนื้ออะไรได้อีกครับ
ใช้เนื้อกุ้งลูกกุ้งเอามาสับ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 ให้ละเอียดเหมือนหมูอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อกุ้ง
คุณป้าคะ จะรู้ได้ไงว่ามันเข้ากันแล้ว
ทั่วไงคะถ้ามันทั่วแล้วผักจนเราไม่เห็นผักที่มันอยู่ที่ก้นกะละมังเนี้ย นั่นแหละคือทั่ว
เราไม่ปรุงรสเหรอคะคุณป้า
รสชาติมันอยู่ที่หมูอยู่ที่พริกไทยอยู่ที่กระเทียม
อ๋อคือเราใส่รสเข้าไปในหมูแล้ว
ค่ะแล้วข้าวโพดใช่ข้าวโพดอยู่ที่ความหวานความหวานอยู่ที่ข้าวโพดแล้วลูก
หมูปรุงรสมาแล้วนะคะ
กาลองทำไหมคะ
ให้การลองผสมดู
กลิ่นพริกไทยนี่ออกเลยค่ะ
กินพริกไทยกระเทียมนะคะ อุ้ย หอมนะคะ
ใช่ค่ะ ต่อไป
นี่เราคลุกหมูเสร็จแล้วเนอะก็ประมาณนี้นะ
ทำอะไรคะ
ต้มน้ำเพื่อจะลวกใบกุ้ยช่าย
คะทุกคน
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราเอาไปหมักก่อนนะคะ
ใช่
อันนี้เราพักไว้นะคะ ให้รสชาติมันซึม
ค่ะ
ค่ะ ระหว่างรอคุณป้าบอกว่าเดี๋ยวเราต้มน้ำแล้วก็ทำอะไรนะคะ
ลวกใบกุ้ยช่าย
ไปกุ้ยช่าย
ใบกุ้ยช่ายหนูเอามาหั่นไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยลูกนั่นแหละ
แล้วเราจะเอาอันนี้ไปทำอะไรอะคะ
อันนี้เป็นลวกน้ำร้อนค่ะ
ลวกน้ำร้อนเสร็จแล้ว
ใช่เพื่อเอามาไว้มัด
นี่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำนะคะใส่กระมังแล้วก็ตั้งให้เดือดไหมคะ
จ้ะ ค่ะ ตั้งให้ ไม่ต้องถึงกับเดือดแค่มันผุดๆขึ้นมาก็จะร้อนแล้วค่ะแล้วเอานี่กลับสองที
กุ้ยช่ายลงไปแล้วนะคะ
เอาลงไปนั่น
อุ้ย
กลับด้านมาลูกกลับด้านข้างมาเนี่ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาขึ้นได้เลย
คุณป้าบอกว่าใส่ปุ๊บแล้วก็ขึ้นปั๊บได้เลย
ขึ้นได้เลย
ให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะ
จ้า
ก็จะตักขึ้นเลยนะคะ
คะ พักไว้ ชึบ ได้แล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ทีนี้เราก็จะมาห่อ
เย้ได้ห่อแล้ว นี่ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนสำคัญเลย เพราะว่าถ้าขาดขั้นตอนนี้ไปเนี่ย ก็จะไม่กลายเป็นขนมถุงทองนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนการ
ถูกต้องค่ะ ห่อ
ห่อใช่แล้วค่ะ
ใช้นิ้วเนี่ยหว่างกลางไว้
ค่ะ
มันก็จะเป็นกีบต้นกุ้ยช่ายมัดจ้า
อุ้ย กุ้ยช่ายมัดนะคะ ถ้ามันยาวไปเราก็ตัดเหรอคะ
ใช่เราใช้เด็ดเลยค่ะใช้เด็ดอย่างนี้ต้นหนึ่งจะได้2ใบนี่เห็นไหมสวยไหมลูก
อ๋อ ค่ะ สวยค่ะปึ๊บ
กลับมางี้
ใส่ไปแล้วเราก็จะ
จับสองด้าน
หนูใช้นิ้วชี้เนี่ยวางไว้เห็นไหม
ค่ะ ก็ขดเข้าไป
นี่
หมอเอ้ยหมอข้าว
นอกจากแป้งโรตีเราใช้แป้งอย่างอื่นได้ไหมคะ
ก็มีเหมือนแป้งเหมือนของเวียดนามเห็นไหมเหมือนก๋วยจั๊บยวนอย่างนั้นนะคะได้แต่ว่า
อ๋อ
มาค่ะ
ความกรอบจะสู้แป้งตัวนี้ไม่ได้ อันนั้นทอดแล้วจะแข็ง
ค่ะ
กรอบแต่กรอบแข็งแต่นี้กรอบนุ่มอร่อย
เหมือนแป้งแหนมเนืองแบบนั้นเหรอ
ใช่ค่ะแบบแหนมเนืองอ่ะแต่ว่ามันจะแข็ง
เป็นข้าว
ข้าวเหนียวฝอยทองนี่ลอดช่องตะโก้เปียกปูนขนมขี้หนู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 
ค่ะ
หนูได้เรียนรู้ทำเป็น ท้องร้องหิว
มัดค่อยๆลูกเพื่อมันจะได้ไม่ขาด
อย่างนี้เหรอคะคุณป้า
เวลาดึงใช่
นี่ได้แล้ว
เวลาดึงค่อยๆจ้ะ
เล่นถูกใจแล้วมาข่าวมาแกงรสถูกใจ
เวลาเพื่อผักจะได้ไม่ขาด
ได้แล้ว อ่ะฝากหน่อยค่ะ
นี่ ใช้งี้จิกไว้เนี่ย เห็นไหมเราจิกไว้งี้เลย
อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตั้งน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะทอดขนมถุงทองกันแล้วค่ะ
ค่ะ
ต้องระวังความร้อนด้วยนะคะ
โอ้ ใช่ค่ะ
อุ้ย ไฟแรงไหมคะ
ไม่ต้องแรงมากอะค่ะแต่ว่า
อมน้ำมันไหมคะคุณป้า
อมค่ะ ถ้าเบาเบาปุ๊บเราอมเลย
นี่เห็นไหมน้องๆมันจะสีเป็นสีเหลืองทอง
ใช่ค่ะ สีเข้มขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ตรงส่วนก้นขนมมันจะสุกช้านิดนึงไหมคะคุณป้า
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องไม่ใส่หมูมาก
เพราะมันมีหมู
ถ้าใส่หมูมากมันจะหนา
แล้วเดี๋ยวมันไม่สุกนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ได้แล้ว
นี่แล้วก็เสด็จน้ำมันนะคะ
อุ้ย กลิ่นหอมมากเลยค่ะน้องๆ
ไหนใครได้กลิ่นบ้าง พี่ปั้นได้กลิ่นหอมมาก
หอมอ่ะ นี่ได้แล้ว น่ากินมากค่ะ
ระวัง
โอ้โหแขนนี่กล้ามขึ้นกันเลยทีเดียว
นี่
ใส่เลยค่ะ
เหมือนมันจะเลยออกมา
ฮึบฮึบ
ปึ๊บ
เย
เย้
โอ้โหหอมมากงั้นเดี๋ยวเรายกไปตรงนู้นดีกว่าค่ะ
้ ค่ะเดี๋ยวเราตั้งโต๊ะแล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันไหมคะ
ได้ค่ะ
หมอเอ้ยหมอข้าวหมอเอ้ยหมอแกงดูมาจัดแจงทำกับข้าวกับปลาหุงหาจำกินกันเอง อยากรู้ตามไปสหา เดินตามภูมิปัญญามีคุณค่าสืบทอดตำราปู่ย่าตายายแม่สอนหนูมา นี่สังขยาบ้าบิ่นเรไร
เย้ เสร็จแล้วค่ะขนมถุงทองฝีมือของพวกเรานะคะโอ้โหหอมน่ากินมากแบบนี้เราลงมือชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ชิมเลยค่ะ
นี่คุณป้าชิมฝีมือพวกเราด้วยนะ
ขอน้ำจิ้มหน่อยได้ไหม
จ้า
โอ้
มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ
นี่ตักมาแล้วนะคะ
จ๊อกจ๊อก จ๊อกจ๊อก จ๊อกจ๊อก
ใครหมดปากแล้ว
น้องการเป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
ตัวแป้งนะครับก็กรอบส่วนตัวหมูข้างในมันก็เป็นหมูเด้งใช่ไหมครับมันก็เลยจะนิ่มและมีความหวานของแครอทกับข้าวโพดด้วยครับ
บรรยายรสชาติได้ดีมาก
กลมกล่อมใช่ไหมครับ
ก็กลิ่นของพริกไทยออกทำให้แบบหอมมากเลยค่ะแล้วก็ตัวหมูเนี่ยนุ่มมากเลย
นี่สังเกตนะคะหมดแล้ว แล้วคุณป้าล่ะคะฝีมือพวกเราเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะอร่อยพอกับป้าค่ะ
โอ้
แล้วพวกเราสอนยากไหมคะคุณป้า
ไม่ยากค่ะ
นี่
เก่งมาก
แล้ววันนี้น้องๆได้มาร่วมเรียนรู้แล้วก็มาสนุกสนานกับพี่ๆค่ะเป็นยังไงชอบตอนไหนที่สุดคะวันนี้
น้องการก่อน
ชอบตอนที่ไปขันลงหินค่ะได้เรียนรู้ว่าอันนี้คืออะไรอันนั้นทำยังไง
หมายถึงขั้นตอนต่างๆอะไรแบบนี้
ค่ะ
แล้วน้องทีมล่ะครับ
ชอบตอนทำขนมถุงทองครับ
เราได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำขนมถุงทองครับ
ค่ะ
น้องดีมล่ะคะวันนี้ชอบตอนไหนที่สุดคะ
ชอบตอนที่ไปรถไฟค่ะ
ตอนแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
เราได้เรียนรู้อะไรคะวันนี้
ได้ รู้ประวัติความเป็นมาของที่นี่แล้วก็แยกออกว่ารถไฟอันไหนเป็นรถไฟแบบ
ไอ้น้
ำแล้วก็รถไฟที่ใช้น้ำมัน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะที่มาสอนพวกเราทำขนมถุงทองแสนอร่อยในวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ และก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะคะที่มาร่วมสนุกและก็เรียนรู้กับพี่ๆวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่มีอาหารสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่ากิจกรรมท้องถิ่นสนุกๆ แบบนี้นะคะ อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ไปเรียนรู้กันก็สามารถส่งเข้ามาได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage อีเมล หรือว่าจะเป็นจดหมายก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ และสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ อยากมาร่วมสนุกในรายการนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางพวกนี้ได้นะคะ แต่วันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะ ติดตามพวกเราแก๊งหม้อข้าวหม้อแกงได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินต่อเลย